ติดตั้งทั้งหลังเลยนะครับสวยงามมากงานเนียบมากครับท่านผู้ชม ถ้าได้เห็นกับตานะครับงานเนียบมากเลย ตกแต่งได้สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้คือห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ก็ตัดด้วยกระเบื้องลายสีชมพูนะครับ ดูจากกระจกสวยงามมากเลยท่านผู้ชมในส่วนของห้องโถงนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาแนวทางการสร้างบ้านหรือว่าสำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ตำบลบึงอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับมาอยู่หน้าบ้านของ FC ของเรานี่เองนะครับคุณแฟรงค์นะครับวันนี้ก็ต้องขอคุณแฟรงค์เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ใจดีนะครับให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียต่อๆไปนะครับแล้วก็เป็น FC ช่องของเราด้วยนะครับก็นำไอเดียจากการรีวิวบ้านครับจากช่องของเรานะครับนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็นำมาออกแบบสร้างเป็นบ้านหลังนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางต่อๆไปนะครับ บ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่1,100,000 บาทนะครับก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 94 ตารางเมตรนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็มีเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับด้านหน้าของตัวบ้านครับกว้างอยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับแล้วก็ลึก 12.5 เมตรนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของภาพรวมกันก่อนนะครับก่อนเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็เป็นเสาตกแต่งนะครับให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กรุด้วยหินกาบนะครับแล้วก็คาดด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรนะครับบนล่างนะครับแล้วก็ทาสีขาวนะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านโทนสีเทานะครับแล้วก็ตัดด้วยบัวปูนสีขาวนะครับ texture หน้าบ้านก็มีการกรุด้วยไม้ฝาเทียมนะครับเข้ามุม 45 องศา ก็ทาสีเทาเข้มนะครับเข้มขึ้นมาหน่อยจากในส่วนของผนังตัวบ้านนะครับ ตรงที่เป็นสีเทาเข้มนั้นคือไม้ฝาเทียมนะครับกรุด้วยไม้ฝาเทียมแล้วก็เก็บขอบด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรนะครับแล้วก็ทาสีขาวนะครับในส่วนของฐานบ้านก็เป็นสีเทาเข้มนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านทรงหลังคาทรงปั้นหยานะครับหลังคาซีแพคโมเนียนะครับนั่นก็ประมาณ1,100,000 บาทถือว่าถูกมากเลยนะครับก็บ้านนี้ก็จะสูงอยู่ที่ 80 นะครับระเบียงสูงอยู่ที่ 70 นะครับ ระเบียงก็จะยาวอยู่ที่ 7.5 นะครับแล้วก็ยื่นออกมาจากตัวบ้าน1เมตร50เซนติเมตรนะครับ ต่อไปดูส่วนของช่องแสงนะครับช่องแสงของ บ้านนะครับด้านนี้ก็เป็นด้านของห้องโถงนะครับช่องแสงของห้องโถงส่วนด้านนี้จะเป็นด้านของห้องนอนนะครับหน้าต่างตัวนี้มีขนาดอยู่ที่2เมตร40นะครับแล้วก็สูง1เมตร15เซนติเมตรนะครับเป็นอลูมิเนียมอบดำนะครับกระจกใสตัดเขียวนะครับเลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับส่วนซ้ายขวาจะเป็นบาน fix ช่องแสงนะครับ มีอยู่2ช่องนะครับห้องโถงมีขนาดอยู่ที่4คูณ8เมตรนะครับถือว่าใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยนะครับเราเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับ นำมาดูส่วนของประตูบ้านนะครับ ประตูบ้านก็ detail เดียวกันนะครับ เป็นอลูมิเนียมอบดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ ขนาดความยาวอยู่ที่2เมตร50นะครับ สูง2เมตร5เซนติเมตรนะครับ ก็ ตกแต่งขอบวงกบประตูหน้าต่างนะครับ ทุกจุดด้วยบัวปูนเช่นเดียวกันครับ ขนาด8เซนติเมตรทาสีขาวนะครับ เสาก็รีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเสาตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กรุด้วยหินกาบนะครับ หินกาบจริงๆเลยนะครับ และลงน้ำยาเคลือบแข็งนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็โอบด้วยบัวปูนขนาด8เซนติเมตรนะครับ บนล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ และมีโคมไฟกิ่งนะครับส่องบนล่างนะครับ อยู่ตรงตามเสานะครับ ระเบียงนะครับ ตรงนี้ก็มีสลับปูนด้วยนะครับท่านผู้ชม สลับปูนนะครับ เป็นหลังคาซีเมนต์เลยนะครับ ไม่ใช่หลังคาซ่อนแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ท่อระบายน้ำฝนนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นท่อระบายน้ำฝนจากสลับปูนมานะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีอยู่2ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีอยู่1ห้องน้ำนะครับ ที่อยู่ในตัวของห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำรวมจะอยู่ทางนู้นนะครับ สองห้องน้ำติดกันนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านของห้องนอนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไม้ฝาเทียมนะครับ ก็เข้ามุม 45 องศานะครับ อันนี้คือด้านของด้านข้างอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะครับ เป็นด้านของห้องนอนนะครับ หน้าต่างก็สเปคเดียวกันนะครับ2เมตร40 สูง1เมตร15เซนติเมตรนะครับ มีอยู่2ช่อง เพราะว่าบ้านหลังนี้มีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาตกแต่งนะครับ ด้านนี้ไม่ได้กรุในส่วนของ หินกาบนะครับเสาะร่องนะครับเสาะร่องให้เป็นร่องแล้วก็ทาสีขาว เสาก็เป็นโทนสีเทาเข้มเลยนะครับ สีเดียวกันกับฐานบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฐานบ้านนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ในส่วนของฝ้าชายคานะก็เป็น สมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับ ก็ทนน้ำทนไฟทนฝนได้นะครับ ส่วนฝ้าในส่วนของ ระเบียงนะครับเฉลียงหน้าบ้านก็เป็นฝ้า ยิปซัมฉาบเรียบนะครับ เป็นยิปซัมกันชื้นนะครับ ป้องกันเชื้อรา เพราะว่าด้านนอกจะมีความชื้นนะครับ จะมีละอองฝนนะครับ ก็มีโคมไฟดาวไลท์นะครับ LED 4 นิ้วอยู่2โคมนะครับ แล้วก็โคมไฟตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงสลับนะครับ มีอยู่2โคมเช่นเดียวกันนะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างของห้องนอนนะครับ ห้องที่1นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนที่2จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ หน้าต่างตัวนี้ก็ขนาดที่60นะครับ สูง1เมตร55เซนติเมตรเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ อลูมิเนียมอบดำกระจกใสตัดเขียวเช่นเดียวกันนะครับ กระทุ้งข้างนะครับ มีอยู่3ช่องนะครับ เป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับ ในส่วนของบันไดนะครับ ก็เป็น บันไดอยู่3ขั้นนะครับจมูกบันไดอลูมิเนียมทุกขั้นเลยนะครับ จมูกบันไดอลูมิเนียมทุกขั้นเลยนะครับ ในส่วนของพื้นบันไดก็เป็นพื้นกระเบื้องขนาด60x60นะครับนำมาซอยให้เท่ากับหน้าบันไดนะครับ เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ นี่นะครับ ตามแบบก็จะมีระเบียงนะครับ แต่ตอนนี้กำลังสั่งทำระเบียงอยู่นะครับ เป็นระเบียงเหล็กกล่องนะครับ ระเบียงกันตกนะครับ เป็นระเบียงกันตก ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเฉลียงนะครับ เป็นชานพักบันไดนะครับ ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องปูพื้นเช่นเดียวกันกับบันไดเลยนะครับ ขนาด60 x 60นะครับ เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ตัวบ้านก็จะสูงจากระเบียงครับ10 เซนเลยนะครับท่านผู้ชมสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันนะครับ ประตูนี้ก็เลื่อนได้เฉพาะ2บานตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ ห้องโถงนะครับท่านผู้ชม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับ ขนาด8คูณ4เมตรนะครับ2ล็อกของบ้านเลยนะครับ ก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของห้องโถงนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณแฟรงค์นะครับ เป็นบ้าน FC ของช่องของเรานะครับ ก็นำไอเดีย จากการรีวิวบ้านช่องของเรานำมา ออกแบบนะครับ เป็นบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้พวกเราได้ดูอีกนะครับ ต่อไปนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับแกรนิโตขนาด60 x 60นะครับ สีขาวนะครับ สีคล้ายๆกับสีนมนะครับ นี่นะครับ ฝ้าหลุมนะครับ2 step นะครับหรูหรามากครับท่านผู้ชม ก็มีโคมไฟซาลาเปาอยู่2โคมนะครับ และโคมไฟดาวไลท์นะครับ นี่นะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับ มีอยู่8โคมนะครับ ต่อไปนะครับเราดูส่วนของฟังก์ชันห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ก็เป็นบานประตูลายโมเดิร์นไม้อัดนะครับ ในส่วนของวงกบก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ทาสีน้ำมันนะครับ น้ำตาลเข้มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ดูภาพรวมของประตูนะครับ ประตูนะครับ อันนี้คือประตูห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ detail ในส่วนของผนังแล้วก็หน้าต่างผมก็รีวิวไปแล้วนะครับรายละเอียดเดียวกันเลยนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับ ห้องนี้ก็มีความปลอดโปร่งอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีช่องแสงอยู่2ด้านเลยนะครับคือหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับกระทุ้งข้างกับหน้าต่างบานเลื่อนตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ห้องมีความปลอดโปร่งโล่งนะครับบวกกับโทนผนังสีสว่างนะครับ เรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับมีโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางฝ้า1โคมแล้วก็โคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับ อยู่ตามมุมของฝ้า4มุมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของแสงสว่างกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงประตูนะท่านผู้ชมก็เป็น standard เลยนะครับ ของบ้านทุกหลังนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับเดินเข้ามาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็มีปลั๊ก3ตาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นปลั๊ก ground นะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของฟังก์ชันไฟกันนะครับ ก็มีอยู่ step เดียวนะครับมีฟังก์ชันเดียว Daylight นะครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันห้องนอนห้องที่2นะครับถือว่าเป็นห้อง Master Bedroom เลยนะครับเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนก็ขนาดเดียวกันนะครับ4 คูณ 3 เมตร 50นะครับ detail ในส่วนของบานประตูกับวงกบก็ detail เดียวกันเลยนะครับ มานี้นะครับ เข้ามาครับท่านผู้ชม เปิดสวิตช์ก่อนเลยนะครับ ห้องนี้จะมีช่องแสงอยู่ช่องเดียวนะครับอาจจะมืดกว่าห้องนอนที่1นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับในส่วนของผนังก็ช่วยให้ห้องมีความ สว่างขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นผนังโทนสีสว่างสีขาวควันบุหรี่นะครับ ก็มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนครับเลื่อนได้เฉพาะสองบานตรงกลางตรงนี้นะครับตัวนี้ fix นะครับ ขนาดก็บอกไปแล้วนะครับ2เมตร40นะครับเมตร15นะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องขนาด60 คูณ 60นะครับ ก็ตาม ขอบของพื้นนะครับก็เก็บด้วยบัวพื้น PVC ลายไม้นะครับ ก็ทั้งหลังเลยนะครับ ติดตั้งทั้งหลังเลยนะครับสวยงามมากงานเนียบมากครับท่านผู้ชม ถ้าได้เห็นกับตานะครับงานเนียบมากเลย รายละเอียดของห้องนอนที่2ก็ละเอียดเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่มีช่องแสงไว้ด้านเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ช่างก็จะร้อยสายไฟเอาไว้ให้นะครับเพื่อติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็ช่างแอร์มาก็ติดตั้งได้เลยครับไม่ต้องเข้าไปในส่วนของใต้หลังคานะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับขนาดอยู่ที่1.50 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ประตูเป็นประตู UPVC นะครับ70 สูง 2 เมตรนะครับ ก็มีช่องแสงให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มี ช่องลมนะครับตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างของบานประตูนะครับ เป็นกระจกพ่นฝ้านะครับ ก็ลวดลายประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มแสงจากในส่วนของห้องนอนนะครับเข้าไปในห้องน้ำด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สวิตช์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นสวิตช์ของห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ สุดยอดครับสวยงามอีกเช่นเคยนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ก็ตัดด้วยกระเบื้องลายสีชมพูนะครับ เป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับในส่วนของกระเบื้องบุผนังนะครับ ผิวนูนนะครับ ขนาด20สูง60นะครับเป็นกระเบื้องบุในแนวตั้งนะครับ20สูง60นะครับ บุตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับเป็นยิปซัมกันชื้นเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับ โคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับแล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งด้วยนะครับ เป็นหน้าต่างช่องแสงของห้องน้ำนะครับแล้วก็เป็นช่องระบายอากาศของห้องน้ำเช่นเดียวกันนะครับ ก็ช่วยเพิ่มแสงธรรมชาตินะครับ จากภายนอกเข้ามาในห้องน้ำนะครับ แล้วช่วยระบายอากาศ เป็นกระจกพ่นฝ้าครับกระทุ้งล่างนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะตัดด้วยโมเสกนะครับ โมเสกนะครับ ในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับท่านผู้ชมก็มี อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับชนิดขาตั้งแล้วก็ ชักโครกนะครับแบบทูพีซถังน้ำโถนั่งนะครับ ในส่วนของสายชำระก็เป็นสายชำระ ชนิดสายอ่อนนะครับ อันนี้ก็เน้นย้ำนะครับว่าแนะนำให้ใช้สายอ่อนนะครับแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ ก็มีกระจกเงานะครับ ในส่วนของห้องน้ำก็จะลดระดับต่ำลงมาจากตัวห้องนอนนะครับ10 เซนเลยนะครับ แล้วก็เก็บด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับอันนี้เป็นคิ้วสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องครัวกับห้องน้ำรวมกันนะครับเป็นฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เดินออกมาจากในส่วนของห้อง นอนนะครับก็จะเจอในส่วนของฟังก์ชันห้องโถงนะครับเป็นฟังก์ชันใจกลางตัวบ้านนะครับฟังก์ชันที่แจกจ่ายไปแล้วแต่ละฟังก์ชัน ภายในของตัวบ้านอีกที่หนึ่งนะครับ ห้องครัวก็อยู่ด้านหลังนะครับ ติดกับฟังก์ชันห้องน้ำรวมนะครับก็จะมีประตูบานเลื่อนนะครับ รางบนนะครับ รางอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ นี่นะครับอันนี้คือประตูบานเลื่อนรางบนนะครับ ก็กั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นนะครับเวลาประกอบอาหารเข้าไปรบกวนในส่วนของ โซนที่อยู่อาศัยนะครับ ดูจากกระจกสวยงามมากเลยท่านผู้ชมในส่วนของห้องโถงนะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องครัวนะครับก็ขนาดอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนนะครับสวิตช์ก็จะอยู่ตรงประตูนะครับมาตรฐาน standard เลยนะครับสวิตช์กับปลั๊กนะครับ นี่นะครับ นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศห้องครัวนะครับก็มีประตูออกไปยังหลังบ้านด้วยนะครับ ขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับบานประตูเป็น UPVC นะครับวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านนอกนะครับจะเจอในส่วนของแดดแล้วก็ฝนนะครับ กระเบื้องปูพื้นเป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีครีมนะครับ60 คูณ 60นะครับแล้วก็ยาแนวด้วยปูนยาแนวสีขาวนะครับ ต่อไปครับดูส่วนของเคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับก็เป็นเคาน์เตอร์ทรงตัว L นะครับ ก็สูง อยู่ที่ประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของผนังเคาน์เตอร์นะครับก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับลายอิฐฝรั่งนะครับขนาด 30 นะครับสูง 60 นะครับ บุในแนวตั้งนะครับ ก็กรุทั้งหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ก็มีบานซิงค์คู่นะครับบานซิงค์คู่ แล้วก็บานซิงค์เดี่ยวบานซิงค์ถังแก๊สนะครับ อันนี้เป็นบานซิงค์คู่นะครับ ในส่วนของ top ของเคาน์เตอร์นะครับก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เตาแก๊สนะครับแล้วก็ฮูดดูดควันนะครับ กระเบื้องกันเปื้อนนะครับก็เป็นกระเบื้อง เช่นเดียวกันกับหน้าของเคาน์เตอร์เลยนะครับ เป็นกระเบื้องบุผนังนะครับลายอิฐฝรั่งขนาด 30 ยาว 60 นะครับ อันนี้บุในแนวนอนนะครับ อันนี้คือกระเบื้องกันเปื้อนนะครับ ก็มีซิงค์ล้างจานนะครับอยู่2หลุม ตรงนี้ก็เป็นที่พักจานนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ขึ้นไปนะครับในส่วนของซิงค์ล้างจานนะครับมุมของเคาน์เตอร์ก็เก็บด้วยคิ้วสเตนเลสนะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 2 โคมครับ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้ด้วยนะครับ ขนาดสเปคเดียวกันเลย 60 นะครับสูง1เมตร55 เซนติเมตรนะครับกระทุ้งข้างนะครับ เรามาดูส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายนะครับห้องน้ำรวมนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นประตู UPVC บานทึบนะครับลายโมเดิร์น ขนาด 70 สูง 2 เมตรนะครับสวิตช์ไฟก็ เป็นสวิตช์ขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็จะลดระดับต่ำลงมาจากส่วนของห้องครัวนะครับ10 เซนนะครับ เราดูในส่วนของห้องน้ำนี้นะครับห้องน้ำรวมมีขนาดที่2 x 2 เมตรนะครับ ก็ตกแต่งลายเดียวกันเลยนะครับในส่วนของกระเบื้องบุผนังนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านอีกครั้งนะครับที่ใจดีนะครับ ให้มารีวิวบ้านหลังนี้นะครับเป็น FC ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะแจกเสื้อให้นะครับ1ตัวนะครับสำหรับ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ให้มารีวิวบ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ